สุขเดินธรรมทุกท่านเนาะ ค่ำคืนนี้ก็เป็น คืนสุดท้ายของงานประจำปี วัดสิกันของเราคืนสุดท้องน้องสุดท้าย ก่อนจะจากไกลก็จะไปจากกันครับค่ำคืนนี้ก็เป็นเสียงอีสานเนาะแม่นกน้อยอุไรพร ส่งท้าย
ไปรู้แล้วไปโน่นตั้งนานบุแล้วจะไปเศร้าเนี่ย
ส่งท้าย
ไปได้
อ๋อครับโอ้ยบ่ได้พ่อโดนแล้วเนาะพ่อนอนเนี่ยเนาะ บ่ได้พ่อโดนแล้ววัดสิกันเนี่ยจักปีแล้ววุ้เนี่ย
ครับบ่ได้มาโดนแล้วหลายปีแล้วว่าสิ
ครับ
หลังโควิด
แมนแมนแมน
หลังโควิด
พุนละออกไปน้ำกันจังสิออกไปหาทางพุนละสมุทรปราการทางหยังพุนละ
งานดีป่ะ
อยู่ไส
เออ ปีนี้เวทีอาจจะแคบหน่อยเนาะแต่คับคั่งด้วย ความสนุกสนาน ความสนุกสนานม่วนซื่นโฮดแซวขึ้นสุดท้ายแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ ค่ำคืนนี้ก็อย่าลืมมากันเด้อ อย่าลืมมากัน ค่ำคืนสุดท้ายเสียงอีสานแม่นกน้อยอุไรพร เวทีมันพอป่ะ
ไม่พอหรอก มันใหญ่
มันชนต้นพอดีใช่ไหม
มันชนกำแพงพอดี
ชนกำแพงบ้านเหรอ ฮะ
กำแพงพอดี
เออ เออ
มันชนพอดีไง
เออ
มันชนตรงนี้พอดี
เปลี่ยนรูปแบบเวทีใหม่
มันต้องดันไปข้างหลังหน่อย
อ่า
จริงๆแล้ว ต้องดันไปชิดหลังแต่ข้างหลังมันมีเป็น
อ่า อ่า
คือคนพวก เรนเซอร์เขาแต่งตัวข้างหลังใช่ปะล่ะ
เออเออ
มันก็ต้องเว้นมีเขามีเว้นที่ระยะ
เออ นำทุกท่านชมบรรยากาศตลาดเนาะชมบรรยากาศ
ปิดอย่างเป็นทางการนะก่อนจะปิดงานประจำปีในค่ำคืนนี้ ต้นไม้ต้นนี้ นะ ต้นไม้ต้นนี้ ต้นไม้ต้นนี้นะครับที่หน้านะครับที่อยู่ทางด้านหน้านะครับก็การประชาสัมพันธ์นะที่อยู่ตรงด้านหน้าบูชาดอกไม้ธูปเทียนทองนี่นะตรงที่ตรงนี้คุณโยมมองเห็นต้นพระป่าลอยฟ้าคืนนี้เป็นคืนสุดท้าย คืนนี้นะเป็นบันไดเงินบันไดทองนะขั้นสุดท้ายแล้วเจ้าค่ะ นะเป็นบันไดเงินบันไดทองขั้นสุดท้ายที่จะให้คุณโยมได้ก้าวข้ามผ่าน ได้เข้าไปช่วยกันเปิดประตู นะประตูนั่นก็คือประตูสวรรค์นั่นเองนะประตูสวรรค์วันนี้เราจะเปิดกันแล้วคุณโยมนะเรามาดูต้นบุญของคุณโยมนะครับเราประกอบกรรมทำแต่บุญนะทำยังไงเราถึงจะได้บุญ
อ๋อ อ้าวอ่าอ่า อ๋อสาธุ ชมก่อนวันสุดท้ายเป็นยังไง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับ เปิด
นะเรามาว่ากันต่อดีกว่าคุณโยมในเรื่องของงานบุญคืนสุดท้ายและก็ท้ายสุดแล้วนะเพราะฉะนั้นนะ เรามาบอกกันถึงในเรื่องบุญก่อนจะจากลาก่อนจะจากจรกันในค่ำคืนนี้นะ
อืม
อานิสงส์ในเรื่องของการปิดทองไหว้พระอาจารย์บอกทุกครั้งแล้วก็พระก็บอกทุกครั้งเช่นเดียวกันนะครับอยากจะให้คุณโยมจำได้จริงๆนะเพราะส่วนมากแล้วท่านญาติโยมของเราไปไหว้พระเนี่ยนะทางวัดเนี่ยก็จะมีทั้งดอกไม้ธูปเทียน
คนกำลังทยอยเข้ามา
ทองนะให้คุณโยมนั้นนำเอาไปไหว้พระนะครับดอกไม้
อ้าวเป็นยังไง ขายดีเปล่า
ธูปเทียน ไหว้พระ
เออ
นะครับ
ขายดีหรือเปล่า
ดอกไม้ธูปเทียน
วันสุดท้ายเนี่ยเป็นไง
ไหว้พระ
หลวงพี่หนูขาดเหรียญที่อีกอันหนึ่งที่แชมป์ยังไม่ได้
นะครับ ส่วน นะครับ
เห <laughs> รียญอะไรก็ให้ตะกรุดไปแล้วอ่ะ
นะครับที่เขา โยมไทยเนี่ยนะ
ได้อยู่
ไอ้ตะกรุด
เอา
หลวงพี่
ไปแล้วจะเอาอีกเหรียญอีกเหรอ
ทอง
ได้อยู่แต่ไม่เหมือนทุกปี
ทุกวัดทุกวัดเนี่ยนะจะมีพระศักดิ์สิทธิ์นั้น
ไม่เหมือน
แต่ปีนี้นะหลวงพี่
นะของแต่แล้วนะจ๊ะคุณโยมนะเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดเราพูดกันในเรื่องของบุญอาตมาถึงได้บอกว่าเมื่อเรามาถึงตรงในลานนาบุญตรงนี้แล้วนะเราอย่ามัวรอช้านะรีบควักสตางค์รีบควักจากปัจจัยมานะเราทำบุญเร็วผลของบุญนั้นก็ให้ผลเร็วนะคุณโยมนะ
อ้าว
บอกทุกครั้งนะเราทำบุญช้า
หาที่จอดยาก
เออแล้วจอดไว้ตรงไหนอ่ะ
ผลของบุญนั้นก็ให้ผลช้า
แค่ตรงทางออกกันแหละแต่
นะ
เออเหรอ
แพ้ได้
เขาบอกไว้อย่างนั้นนะเขาถึงได้เปรียบเอา
มันเข้าออกได้รถใหญ่ก็ออกได้
เออ
ไว้อย่างนี้ว่านะ
แต่มันซ้อนคันหน่อย
เออ
เขาถึงได้เปรียบเอาบุญของเราเนี่ยเอาไว้อย่างไรคุณโยมรู้ไหม
ไม่มีที่
วันนี้วันสุดท้าย
นะ เขาถึงได้เปรียบบุญของเราเนี่ยนะคุณโยมนะเอาไว้อย่างนี้ว่านะ อันเวลาและวารีมิได้มีไว้ที่จะคอยใคร เรือเมล์และรถไฟ
คนเริ่มมาแล้ว
ฮะ
นะ
คนเริ่มมาแล้ว
เรือเมล์และรถไฟ
วันนี้ แหมถ้าวันนี้วันศุกร์ก็ดีนะ
ก็ต้องไปตามเวลา
เออ
วันศุกร์คนมาเยอะเลยอ่ะเพราะว่า
โอเอและอืดอ
ใช่
มันหยุดไง
าด
เออ
ตั้งจะพาดปรารถนา
คนเริ่มมาแล้ว
คิดแล้วหน้าโศกา โออธิกาเรา
เนี่ยสงสารหมูอ่ะนี่
ฮะ
เองนี่เขาบอกไว้อย่างนั้นนะเพราะฉะนั้นแล้วเราอย่ามัวรอช้าในเรื่องของการทำบุญเจ้าค่ะ
หมูอ่ะรอนมอยู่เนี่ย คนเราก็แปลกเนี่ย
นะโอ้วันนี้นะครับวันสุดท้ายแล้วคุณ
เออ
เดี๋ยวมันวิ่งจานนั่นน่ะ
โยมนะ
หนู
เสียงอีสานน่ะนำโดยนกน้อยอุไรพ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 รในค่ำคืนนี้คุณโยมนะจะได้ชมนะมหรสพการละเล่นนะครับนกน้อย
มันวิ่ง เดี๋ยวมันวิ่งจาน
นะ
อุไรพร
จำอาจารย์ได้เปล่า
นะในค่ำคืนนี้และในคืนสุดท้ายท้ายสุดนะครับ นะในเรื่องของบุญตะกี้ที่บอกค้างไว้นะครับว่า ไงครับพี่โยม
เพราะว่า งาน หอวัง
ฮะ
500 บาทจะสาธุเอาไว้แจกไม่ได้เลย
นี่อยู่พิจิตรนะเนี่ย
เอาไปแจก
เหรอ
อยู่พิจิตร
เออ
เจ้าภาพเป็นพิจิตร
อ๋อ
ไรใหญ่ไรใหญ่
500 บาทก็ขออนุโมทนานะครับคุณโยมที่ได้เข้ามาจอดนั่นก็คือหมายถึงว่าคุณโยมพ่อค้าแม่ขายของเราเนี่ยแหละนะครับได้เข้ามาจอดแล้วยังไม่พอนะครับได้นอนได้ใช้น้ำใช้ไฟ
โหไกลเลยเหรอ
นะแม้กระทั่งได้เหยียบดินนะ ก็เลยเอาเงินมาทำบุญนะครับก่อนจะกลับในค่ำคืนนี้นั่นก็คือหลังจาก 24 นาฬิกาแล้วนะครับบอกแล้วว่าเรามาทำบุญเร็วนะผลของบุญนั้นก็ให้ผลเร็ว เรามาทำบุญช้าผลของบุญนั้นก็ให้ผลช้านะเพราะฉะนั้นแล้วก็ขออนุโมทนาบุญพ่อค้าแม่ขายนะไม่ทราบว่าขายอะไรลืมถามเลยเมื่อกี้นี้ <laughs> นะได้ร่วมอนุโมทนาบุญค่าน้ำค่าไฟ
ข้างในเขามีอะไรข้างใน
ฮะ
นะครับ
ข้างในอ่ะ
ทำไมอ่ะ
มีข้างในมีของกินหรือว่า
500 บาท ก็ขออนุโมทนา
ของกินเหมือนกันนี่แหละ
ยังไม่เคยเดิน
เดี๋ยวก็มี
นะครับ
เลยอ่ะ
นั่งลงนั่งร้าน
500 บาทติดต้นพระป่าลอยฟ้าให้เรียบร้อยแล้วนะคุณโยมนะ
รถบัม ชิงช้าอะไรพวกนี้
ติดต้นพระป่าลอยฟ้าให้คุณโยมเรียบร้อยแล้วนะครับตะกี้นี้นะครับ
ของกินล่ะ อ๋อนี่เขามาที่เขต
500 บาทนะ
ฮะ
ฝ่ายพัฒนาชุมชน
นี่คือนะครับคุณโยมได้ตั้งใจแล้วนะนี่เขาเรียกว่าเป็นการตั้งใจที่ดีนะครับและในอีกไม่กี่วันข้างหน้า
อาจารย์มากี่วันแล้ว มาก็วันที่คืนวันที่ 5 มาช่วย คืนวันที่5 6 7 8เป็นทุกวันเนี่ย
อีกไม่กี่วันข้างหน้านี้แล้วนะก็จะถึงวันปีใหม่
ไม่รู้นะถ้ารู้ได้ไหม มาช่วยเขาพูด
วันนี้วันที่
อ๋อช่วยเขาพูด
12 ก็เหลืออีก 19 วัน
อยู่กี่ทุ่มเนี่ย
นะ
ก็ประมาณ5 ทุ่ม
เหลืออีก 19 วันเจ้าค่ะ
4 ทุ่มกว่า
จะถึงวันปีใหม่สากล
ไปแปลงร่างมาได้ไหมไปแปลงร่างมาได้ไหม
นะ ก่อนจะถึงวันปีใหม่สากลมีวันคริสต์มาสอีกคุณโยมนะโอ้ลืมทำต้นคริสต์มาสให้คุณโยมเลยนะ
สบายดีนะสบายดีครับวันนี้ฝ่ายพัฒน์ไปแจกอะไรไม่รู้ที่การท่า ไปรับของไอ EOT
นะ วันที่ 25เป็นวันคริสต์มาสอีกนะคุณโยมนะเพราะฉะนั้นแล้วนะคุณโยมนะก่อนจะถึงวันปีใหม่
ของชำร่วย ของราชทาน อ๋อมาช่วยพูดมานายก เดี๋ยวต่อจากพระองค์นี้แหละ
นะนั่นก็คือเราจะนะ
ตรงไหนอะเดี๋ยวแวะไปดู
เราจะเด็กลงไปอีกหนึ่งปี
ในนี้แหละ
ส่วนไอ้เด็กๆมันก็โตอีกหนึ่งปีนะเราจะพูดเป็นสวจะแก่ลงไปก็กระไรอยู่นะคุณโยมนะเราเป็นเด็กลงไปอีกหนึ่งปีนะครับส่วนไอ้เด็กๆมันก็จะโตขึ้นมาอีกหนึ่งปีนะเพราะฉะนั้นแล้วนะ
ฮะ
อีก 9 วันคุณโยมนะ19 วันนะครับก็จะถึงวันปีใหม่แล้วนะวันนี้นะครับก็ถือว่า
ขายดีไหมแม่ วันนี้หมดแน่นะ
นี่ของโอท็อปเนี่ยของสภา
เป็นค่ำคืนสุดท้ายแล้วคุณโยมนะในการทำบุญนะครับ
ว่ากรมส่งเสริมเอาไปออกงานกรมกระทรวงวัฒนธรรม
ปิดทองไหว้พระ
อ๋
ตอน
ศักดิ์สิทธิ์นะ
อ
นี้มีรายชื่อประจำแล้ว
ครับหรือกราบพระไหว้พระศักดิ์สิทธิ์ปิดทองนะ
อ๋อ
ในค่ำคืนนี้ก็ถือว่าเป็นคืนสุดท้ายและ
อ๋อไม่เป็นไร
เอาให้หมดนะวันนี้คืนสุดท้ายแล้วนะ
ก็ท้ายสุด นั่นก็คือวันที่ 9 นะครับในค่ำคืนของวันที่
ก็ดีเนี่ยอร่อย
เอา
9 แล้วงานประจำปีของวัดศรีกันพุทธสยามของเรามี 9 วัน
มีวันไหนเราเก็บร้านตั้งแต่4 ทุ่มเลยนะ แสดงของหมดนะมั้งเนี่ย
9 คืนนะตั้งแต่วันที่
บางวันเนี่ยเสียบร้านตั้งแต่ 4 ทุ่ม
4 ธันวาคมจนมาถึงวันที่ 12 ธันวาคมนี้นะครับในค่ำคืนนี้เวลา 24 นาฬิกานะครับ 24 นาฬิกานั่นก็คือประมาณเที่ยงคืน นั่นก็คือประมาณเที่ยงคืนคุณโยมนะงานทำบุญประจำปีวัดศรีกันพุทธสยามของเรา
ถือไว้จนเย็นหมดเลยอ่ะ
ปิดทำการเป็นทางการแล้วคุณโยมนะในค่ำคืนนี้นะ
เย็นหายเลย ฝนน่าจะตกแล้ววันนี้ ดูท่าแล้ว ฝนตั้งเขา
นะครับก็มาขอบอกกันก่อนว่ามาขอสวัสดีปีใหม่กันก่อนนะอย่างที่บอกว่าเหลืออีก
คืนสุดท้องน้องสุดท้าย
19 วันนะครับก็จะถึงปีใหม่วันนี้คุณโยมได้มาทำบุญถือว่าเป็นการทำบุญส่งท้ายปีนะส่งท้ายปีนั่นก็คือทำบุญส่งท้ายปีนะครับต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขออนุโมทนาบุญขอสวัสดีปีใหม่ไว้กับคุณโยมอย่างนี้ว่านะ
ก่อนจะจรจากไกลก็จะไปจากกัน รีบไปไหนล่ะ พูดรีบไปไหนอ่ะ
สวัสดีปีใหม่จงไร้โศก สุขจะโชคดีงามตามสนองหวังสิ่งดีได้สมอารมณ์ปอง
บอกเขาไม่ต้องรีบพูดช้าๆเดี๋ยวเบาหวานขึ้น
ทรัพย์เนืองนองไหลมาจากวารี นะก็ขออนุโมทนาสวัสดีปีใหม่เจ้าค่ะนะกับลูกๆหลานๆกับเจ้าหน้าที่นะกับพระประจำวัดนะกับพ่อค้าแม่ขาย
อนุโมทนาเนาะนะทุกคนว่าชมบรรยากาศก่อนจะ
นะปีหน้าฟ้าใหม่แล้วเราจะได้เจอกันนั่นก็คือปีหน้านะครับในเดือนธันวานะ
ปิดประตูบุญในค่ำคืนนี้ ใครยังไม่มาก็รีบนะคืนนี้เป็นคืนสุดท้ายแล้วอนุโมทนา
อย่าลืมนะรีบมาจองที่กันไว้เลยหรือจองข้ามปีกันเลยก็ได้นะจ่ายตังค์ได้เลย